สบายดีไอ้ปูอีกครั้ง
โดยสบายด
โดยสบายดีว่าทุกคนทุกคน
ี
มีหลายๆคน เอฟ ซี อยากรู้ว่าประวัติเกี่ยวกับลูกสาวเจ้านะก่อนจะได้บัตรประชาชนไทยนะลองเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวเป็นยังไงเริ่มต้นเลยเอ้า
ก่อนสิได้บัตรประชาชนนะ
แม่นก็ลูกสาวเจ้าคนกุ๊กจะเป็นคนไทยนะลองเล่าให้ เอฟ ซี ฟังอีกครั้งหนึ่ง
อันเพิ่นไปตอนนั้นลักไป อ่าลักไปบ่มีบัตร แต่ก่อนน่ะลักไปก็ได้
อืม
ลักไปแล้วบัดนี้ ก็ทำงานธรรมดาคือถ้าเฮาแหละนั่นขายของในร้านเดือนหนึ่งสี่พันนี่นะบะมันบ่แพง เดือนหนึ่งสี่พันนี่แหละแล้วบัดนี้ พออัน คือว่าแหละก็ไปได้กับผัวเขานี่แหละ ก็ไปได้กับผัวเขาแล้วบัดนี้ พอได้กับผัวเขา ได้จนมันท้องได้ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเขาได้จักเดือนจักปีแต่ว่าลูกข้อยท้องนะ อันไปตรวจในหมอนะลูกข้อยท้องนะเขาว่าห้าเดือน ห้าเดือนสิเข้าหกแต่บ่ทันได้ฮอดหกเดือนดอกห้าเดือนปลาย และบัดนี้ จนสองพ่อเมียอันบ้านกิมมาก็จะติดต่อมา ก็จะว่าลูกเจ้าน่ะท้องใด คอยจะลูกเจ้าน่ะชื่อหญิง อันเจ้าน่ะแม่อันเอื้อยปู่บ่บ้านเพิ่งเฮงบ่ เขาว่าโดยแม่นแม่นแล้วคอยนี่แล้วเขาว่า ตะกี้สามารถอันแตะก่อนน่ะเขาบ่มีเงินบ่มีโทรศัพท์เขามีแต่โทรศัพท์กดปุ่ม กดปุ่มฮัลโหลนี่นะบ่แม่นเล่นแบบนี้ได้ แล้วก็จะโทรมาบอกแล้วข้อยก็เลยว่าแม่น แล้วว่าเจ้าน่ะมีเงินบ่เขาไม่เงินข้อยอยากให้เจ้ามารับข้อยก็ เอาเพิ่นมาอยู่นำเป็นเดือนแล้วข้อยอีต้นชาติแล้วว่า ข้อยก็อยู่สองผัวเมียแล้วก็ภาระแล้วก็มีแม่นบ่ลูกเต้าเราตองอยู่บ้านนอกพี่นะแล้วก็ส่งเงิน แล้วก็เอาเพิ่นมาอยู่นำข้อยก็ให้กิน ซื้อให้กินนู่นนี่นั่น ซื้อให้กินให้เพิ่นกิน แล้วบัดนี้ เพิ่นน่ะ เราโทรมาบอกเขาเลยว่าอันมื้ออื่นจะมาได้บ่ มาเอาลูกสาวเจ้า บ่แม่นว่าเขาบ่ให้อยู่ลาว่า อันข้อยต้นชาติแล้วข้อยก็บ่มีเงินซื้อให้อยู่ซื้อกินแล้วอยู่เป็นนำข้อยเป็นเดือนแล้ว
อืม
ก็บ่ติกับพี่น้องก็บ่แม่นแม่นบ่ ขอยโมรบกวนโมส่ำนั้นข้อยก็สาธุข้อยว่าน้องเอ้ยข้อยว่า อันข้อยก็เลยไปยืมเงินอยู่บ้านเหนือ บ้านเหนือบ้านพังเฮงนี่แล้ว ยืมเงินเลาน่ะพันหนึ่งแล้วออกดอกสองร้อยได้สองร้อยก็สองเขาว่า เขาก็คิดว่าจักสิเอาในไสแล้วคืนหมู่บ่แล้ว มันก็คิดบ่ออกบ่เข้า พอดีก็ยืมตัดสินใจยืมนำเลาพันหนึ่งแล้วก็ไปตะกี้น่ะไปยังบ่แพงค่าค่าตีตานี่ คือว่าไปตะบิดเขาเบิดหกเบิดห้าสิบพันบ่ ห้าสิบพันฮอดผู้หั้นนะ ไปฮอดแล้วก็ไปกอดเอาลูกบัดนี้ลูกก็เลยข้อยเลยบอกลูกถามลูกว่า เจ้าอันเจ้าฮู้จักบ่แล้วผู้เลยเฮ็ดเจ้าท้องอยู่ไสมันก็สิบอกสิบอกว่าผู้นั้นผู้นี้นะหันเหตุการณ์นะหัน
อืม
ก็บ่ได้ไกล
อืม
ย่างแต่หานตัวนี้ นี่ก็ป้อมตำรวจบ่มานอนวงกลมค่ะ แล้วก็ในป้อมตำรวจแล้วก็ย่างไปหันน้อยนึงก็เป็นหัน อันผู้ทหารขายอันพวกเป็น ห่านขายหมอขายแหกหยังทุกอย่างอะนะ ขายทุกอย่างนะหันนะ แล้วบัดนี้ คอยไปแล้วคอยเลยถามคอยเลยถามลูกว่าซื้อจังใด ไอ้เฮ็ดนะ
อันถามว่าผู้เฮ็ดลูกจะท้องหรอบ่
โดย
ไอ้ลูกเจ้าก็บอกเนาะ
บอกเราว่าซื้อจังใด บอกแล้วฮอน
และกับพอดีลูกสาวจะบอกว่าคนนี้เฮ็ดเฮ็ดหยังประมาณนี้เนาะ
โดยซื้อซื้อจังไดก็ถามมันว่าซื้อกี้
อ่าอ่า
ซื้อกี้มันละว่าแม่เอ้ยเขาบ่ออกมาหาเจ้าดอก เขาบ่ออกหาแล้วแม่ซิรีอยู่ค่ะอันอยู่หน้าห้านนี่แม่สิยืนอยู่หน้าห้านนี่เจ้าไปบอก ผู้นี้มันสิตีเฮาบ่ตีเขาว่าแม่อยู่แล้วบ่ตีจะเชื่อแม่แล้วลูกเขาว่า
อืม อืม
จะเชื่อแม่โลดแต่คอยใจคอยฮ้อนคือไผนี่
อืมอืม
ไปแล้วก็เมียเอ่อเจ้เพิ่นน่ะออกมาเจ้าของห้านเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นนึกว่าข้อยสิไปซื้อของ ข้อยเลยถามเจ้าของเจ้เพิ่นว่าเจ้เขาว่าอัน อันมีคนซื้ออันมีคนซื้อกี้บ่ อืมเจ้เพิ่นน่ะมีอยู่หลังบ้านเพิ่นน่ะ
อืม
ข้อยเลยตัวเพิ่นตัวเจ้เพิ่นว่าบอกเขาในว่าแม่เขามาหาเขาว่า เอ้า แม่บอกกี้บอกว่าแม่เขาน่ะเฒ่าไปไสบ่ได้อยู่เฮือนนะอยู่เฮือนเพิ่นเองค่ะ
อืม
เขาว่าบอกเพิ่นแน่เพิ่นบ่ได้เมื่อหลายปีแล้วข้อยแม่เพิ่นคิดฮอดว่าแม่มาหาเขาว่าเพิ่นจะออกมาเขาว่ามียิงไปแล้วเพิ่นบ่มาของเพิ่นอันโห
ออกมาและจ้าเอกันเลย
ออกมาเพิ่นก็เพิ่นก็แนมหาแม่เพิ่น
อืม
เอ้าทางเจเพิ่นแล้วว่าอ้าวทำไมไม่ไหว้แม่แหละ ใช้แม่ทางทกี้ว่าก็นี่เด้เราว่าเราเป็นแม่เจ้าเราสิสิข่อย
อ่า
อืมเพิ่นก็แนมหน้าเพิ่นก็เห็นอีหญิงเพิ่นก็ฮู้โลด
อ่า
ขอมึงสิไปไสมานี่ก่อนขอให้กูถามก่อนเขาว่า
อ่า
ขอเฮ็ดจังไดจังว่าไปตัวลูกกูว่าลูกอันเฮ็ดตัวเฮ็ดลูกกูจนท้องจนใสเขาว่า แล้วก็จะมาว่าอะไรมันออกแต่ห้อง
อ่า
เอามันว่าบ่ได้จะได้เมียเฮามา
อ่า
เมียให้มาก็เฮ็ดจังไดก็มึงบ่รับผิดชอบบ่เขาว่า
อ่า
กูบ่ได้ให้รับผิดชอบเอาอันเป็นเมียมึงใดเขาก็ว่าจังซี่ให้รับผิดชอบเนี่ยเอาเงินให้ลูกกูค่ารถเมื่อ
อืม
กูบ่ได้อยากได้เงินค่าดองบ่ได้อยากได้เงินค่าหีเขาว่าหล่อๆโลดได้
อ่าอ่า
ขอแต่ค่ารถส่งให้ลูกกูเมื่อแน่แล้วไปนอนวงกลมขึ้นมาเนี่ยเขาว่าน้ำบอลวงกลมค่ะเขาว่า ข้าวน้ำทำป้าลูกยังอดตั้งเป็นอาทิตย์
โอ้
อดอาทิตย์หนึ่งบ่ได้กินหยังเลยใจมันสิขาดของคนหิวเนาะคนท้องมันต้องกินอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่รับ
ฝึกรับเลย
ตอบข่อยคำเดียวบ่รับขอยถามคำเดียวว่ามึงสิรับหรือบ่รับบ่รับ
โอ้
บ่รับ
ถ้าแม่นเจ้าเอาเรื่องนี้ได้นะมาเอาเรื่องก่อน
อ่า ก็เอาเรื่องกะข่อยเลยว่าคำบ่รับก็บ่เป็นหยังมึงถ่ายอยู่นี่เด้อกูจะไปแจ้งความก่อน
อ่า
ข่อยก็มาหาบอนด้านนี้ อันบอนป้อมตำรวจโตอันบอนนั่งยิงนอนข่อยเข้าไปข่อยก็ไปแจ้ง
อ่าอ่า
เพราะว่าอันลูกสาวข่อยในท้องในท้องบ่มีพ่อนี่และผู้ชายนั่นเขาบ่รับเฮ็ดจังไดข่อยมาปรึกษาตำรวจ หรือว่าข่อยสมควรแจ้งบ่จะพาจดเด้อคุณตำรวจเอ้ยข่อยนำบ่จัก อ่านกฎหมายกฎหมายเขาว่าข่อยมาแต่ลาวพุ่นเขาว่าโอ้ยเราว่ามาแต่ลาวแล้วก็เบิ่งใบอันนั้นเนาะ จัดบ่ถูกต้องเด้มาบ่ถูกต้องข่อยนี่เด้เขามีใบอยู่ แล้วแล้วว่ามีพาสปอร์ตคือบ่ตีมาหึเขาบ่มีเงิน
อืม
ถามพาสปอร์ตเขาว่าสองร้อยแล้วเขาบ่มีเงิน ข่อยเลยอันตีบัตรค้ามาอันนี่เขามาหอบเพียห้าสิบพัน
อืม
ก็เป็นเงินทางนี้ก็ประมาณตอนนั้นร้อยหนึ่งสหาเนาะก็ประมาณเรา
แม่นแล้ว
ประมาณสองร้อยคือกันเขาว่า แล้วมานี่เพิ่นก็เลยว่าได้ได้แล้วว่า จะไปหาอันนั้นผู้อันนั้นไปแล้วว่าไปหาอันนี้อีกเขาก็ไปหาเพิ่นอีก ไปหาเพิ่นเพิ่นก็ให้เขาว่าบ่อันบ่ย่านตำรวจเพิ่นว่าจังซี่ คนมีบัตรสีชมพูเพิ่นบ่ย่านตำรวจเพิ่นว่า เขาก็มาบอกตามมันเพิ่นเว้าหั้นแหละ
เพิ่นเพิ่นมาหมดนะมาคุมตำรวจบ่
บ่มาเพิ่นเขาว่ามันเพิ่นบ่มาอะใดเขาว่า เราให้ข่อยไปเอาตัวเพิ่นมา
อ่าอ่า
เพิ่นบ่มาเพิ่นว่าเพิ่นบ่ย่านตำรวจเพิ่นบอกข่อยเพิ่นว่าเพิ่นมีบัตรสีชมพูไปทั่วทีปก็ได้ในมุกดาหารนี่เด้ ตำรวจเลยไปเอาเองบัดนี้เรารถเราเอารถอันนั้นไปเอาเอง
อ่า
เราไปอันเราไปไปฮอดแล้วก็ย่างไปโลดตำรวจนะคุณอันอันข่อยนั้น อยากขอบมกขอบใจเพิ่นคุณตำรวจเพิ่นนะใจดีกับข่อยหั้นนะเขาก็
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเบิ่งคลิปวิดีโอขนาดนี้เนาะถ้าเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็น่าจะจื้อเจ้าอยู่เนาะ
อยาก โดย เพิ่นใจดีเพิ่นอาจจะจื้อข่อย
อ่า แล้วเพิ่นก็ไปเอารถหาไปเอาเลย
เพิ่นใจดี โดยข่อยก็บ่สบายตอนนั้นข่อยถือหาก น้ำยาข่อยข่อยบ่สบายเด้ แล้วมันเพิ่นก็เลยไปเอารถไปแล้วเพิ่นว่าได้ยินว่าบ่ย้านตำรวจอะไรบ่แล้วก็ลากเพิ่นขึ้นรถแล้วก็เฒ่าแก่น่ะก็ไปนำก้น
อ่า
ไปนำก้นแล้วเพิ่นก็ไปแจ้งความบัดนี้
ต่างคนต่างแจ้งความบ่
บ่เพิ่นแจ้งไปฮอดแล้วเพิ่นก็เลยถามว่าถามตำรวจว่าแจ้งอัน อาจับมาหยังอ้าวจับมาแล้วแม่เขาแจ้งถอยเฮ็ดลูกเขาท้องบ่รับนี่เราเราจะเอามาถาม
อ่า
ข่อยบ่ได้แจ้งหยังเลยได้แค่ข่อยเอาเอามาถามเรื่องลูกข่อยพี่ข่อยบ่ได้เกี่ยวกับเจกับเฮียเพิ่น แต่เจเพิ่นกับเฮียเพิ่นมาเองมานี่ มาเองว่ามาแจ้งมานี่เพิ่นมาแจ้งว่า ลูกเขาน่ะเป็นคนลาวมาบ่ถูกต้อง แจ้งความเลยเพิ่นนั่นเพิ่นเป็นคนแจ้งก่อน
อ่า อ่า
แจ้งความก็แล้วแต่เขาว่า พอดีตำรวจเลยถามข่อยว่าเอาจังไดเขาเลยบอกว่าให้เพิ่นแจ้งก่อนก็ได้เพิ่นมีความแจ้งเด้ข่อยยังบ่มีความแจ้งให้เพิ่นแจ้งก่อนแล้วข่อยสิเว้านำหลังเขาว่า เพิ่นก็แจ้งว่าจับลาวและของมันมาหลายปีแล้วมาอยู่ไทยนี่ก็จักเท่าใดปีอยู่ในหมกนั่น เพิ่นว่าสองปีซื่อๆมันอยู่ในหันนะ อืม
เฒ่าแก่หมอนั่นก็เลยจ้างเลยไปแจ้งเลย
อันแจ้งเลยทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นแจ้ง
แจ้งข้อหาเจ้าว่าจังได๋ก็
แจ้ง แจ้งอันว่าเป็นคนลาวมาบ่ถูกต้อง
อ่า
แม่นี่ก็จักมีจักบ่บัตรเบอร์ก็ได้บ่แม่นลักมาคือกันบ่จักโอ้ยเขาว่า แล้วบ่พอดีตำรวจเลยว่าว่าเราบ่ได้ลักมาได้เรามีบัตรขาวมาแล้วมาถูกต้องมาสามวันของข่อยสิไปเอาลูกข่อยแล้วข่อยคิดสามวัน
อ่า
บัตรพาสปอร์ตเรามีแต่เราสิตีมาเฮ็ดหยังเราบ่มีเงิน แม่ปู่เราอันคนจนเราว่าเราบ่มีเงิน
อ่า อ่า
อืมแล้วมันเนี่ยเขาปฏิมาหยังบ่ได้มาทำงานทำการเพิ่นก็จะเว้ากระทึก เขาก็นั่งเฉยอยู่เขาบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้ถามเขาก็เฉย เพิ่นแจ้งจบจับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ตำรวจก็เลยว่า ยอมรับแจ้งรับแจ้งของเพิ่นสองคนค่ะ
อ่าหลับหลับ
รับแจ้งเป็นคนลาวมาบ่ถูกต้องอะเด้ก็ต้องได้ติดคุกได้แม่เอ้ยว่าคันว่ามันเป็นแนวนี้อหลี ลูกข่อยผิดผิดที่ว่าเขามาสองปีนั่นเด้
เข้ามาที่แบบบ่มีเอกสารอิหยัง
บ่มีบ่มีบ่มีหยังแล้วก็บัตรหยังก็บ่มีหลักขามา
อ่า
อืมเขาก็ยอมผิดเขาก็ว่าสิลูกยอมผิด
แต่จังได้จังได้จกอันนั้นน่ะ
มันน่ะข่อยเลยว่าว่าข่อยหันข่อยมีอันใบอันนี้ลูกข่อยแล้วเขาใช้จะเบิ่งซักข่อยก็บ่เคยยืนน้ำไผมาก่อนเขาว่า
อ่าอ่า
เอ้าเราเอาออกมาเบิ่งดูเขาก็เลยออกไปให้เพิ่นเบิ่ง
คือใบแจ้งเกิดเนาะพี่น้องเนาะ
อันคือใบไปฮอดเพิ่นก็เอ้า แล้วกดเข้าคอมแล้วไดแล้วเอาไปปุ๊บแล้วก็กดเข้าคอมแล้วเข้าเดียวซื่อแล้วกดปุ๊บเข้าปุ๊บปั๊บอ้าวแล้วว่า
เออเออ
แล้วก็นั่งปุ๊บ อันเจเฮียเอ้ยแล้วว่า เราบอกเราก็บอกข่อยเต็มที่ว่าให้ข่อยไหมบัดนี้
อ่า
เออแม่คุณแม่แม่ปูสิไหมก็ไหมโลดเด้อแล้วว่า ฮะไม้ยังแล้วว่านี่ว่าเจ้าอ่านเบิ่งป้ายฮะแล้วว่าขั้นต่ำสามหมื่นขึ้นไป ขั้นต่ำภาคผู้เยาว์
อ๋อ
ภาคผู้เยาว์อันนี้สิบสี่เขาสิบห้าแล้วว่านางหญิงนะ นางนางเด็กหญิงคงบุรินทร์
อืม
เขาเป็นคนไทยเรียบร้อยแล้วจ้าคนอุดรจังหวัดอุดรลาวะจังหวัดอุดร อำเภอสังคมตำบลสังคมจังหวัดอุดรธานีลาวะ
อ่า
เออห่วยข่อยว่ายังอยู่อยู่บ่ขอปลาขอยก็บ่คิดบ่พันเนาะของปลากับผัวตั้งแต่อีนางหญิงได้ปีหนึ่งเดือน
และและที่ไปที่มาเป็นจังได๋ต่อบัดนี้หลังจากว่ารู้ว่าลูกเจ้าเป็นคนไทยเอ้า
ก็นึกว่า กับปรับไม้เพิ่น
ปรับใหม่บ่
ปรับไม้ข่อยเพิ่นว่าข่อยว่าสองหมื่น
ได้บ่ล่ะ
ข่อยก็เอาข่อยไปเคลียร์อยู่เฮือน ขออนุญาตตำรวจไปเคลียร์อยู่เฮือนข่อยก็ย้าน ข่อย
หมายถึงว่าเฒ่าแก่หมอนั่นน่ะเอาไปเอาเจ้าไปเคลียร์อยู่เรือน
เอาไป ไปเคลียร์อยู่เฮือน
ว่าใครอยากต่อรองกันแม่นบ่
แม่น
อ่า
ตำรวจว่าคันเคลียร์อยู่นี่บ่ได้ต้องไปเคลียร์บ่อนอื่น เพราะว่ากองเขาจับ
อ่า
บัดนี้เพิ่นก็เอาข่อยไปเคลียร์อยู่เฮือนข่อยก็ย้านข่อยว่าบ่ไปดอก
เจ้าเจ้าเจ้าได้ไปบ่
ไปเพิ่นคุมไป
อ่าแล้วแล้วจั่งใดต่อบัดนี้
ไปฮอดแล้วก็ไปหาแม่เพิ่นอาม่า อาม่าขอบ่มีเงินให้บ่มีเงินให้ก็บ่เป็นหยังเขาว่าก็ติดคุกเขาว่าเขาก็บ่ได้อยากได้เงินเห็นว่าก็ถูกข์ก็มีเงินเมื่ออยู่ดอกเงินยังสามร้อยเขาว่า
อืมๆ อาๆๆ
ข่อยก็บ่ได้เห็นว่าถูกข์ก็บ่แม่นสิหาเงินหาทองปานนั้นเห็นว่าก็ได้ถูกข์มาแต่เกิดแล้วฮะว่า คันมันสิตายมันก็ตายแต่เฮิงแล้วเขาว่า
แล้วสรุปจั่งใดต่อบัดนี้
แม่ อืมที่ว่าข่อยไว้สองหมื่นนี่ข่อยอยากเอาเมื่อเพื่อคันว่าได้เขาว่าข่อยอยากเอาเมื่อเพื่อออกลูกลูกเขาเด้
อาๆๆ
อืม
เออ
แม่นๆ
ค่าหมอก็สองพันเพื่อเด้อวางมันออกนี่
อา
แล้วก็เพิ่นก็ต่อรองเหลือหมื่นห้า ข่อยก็ละหมื่นห้าก็เอาลูกข่อยมันง่ายเขาว่าข่อยก็จะเอาง่ายๆอ้าวคือว่าง่ายแต่ว่าว่าหมื่นห้าก็รับโลดของอยากได้เงินห้านแต่ว่าในนี่บ่เอาเขาว่าก็บ่ยอมซะไปไปหาตำรวจใหม่เขาว่าเจ้าต่อข่อยก็อนุข่อยก็ว่าได้ ข่อยก็ต้องข่อยก็ง่ายเขาเอาลูกข่อยง่ายเด้เขาบ่ง่ายมันสิท้องบ่ซะข่อยเลยว่าจังซี่ก็มันง่ายแล้วแต่มันท้องลูกน้องเจ้าเฮ็ดเออเองว่าอาคันจังซั่นก็ให้มากินติดคุกข่อยบ่อยากได้เงินซุมเจ้าเขาว่า
อ่า
ข่อยบ่ได้เอาผิดเอาแม่นกับเจ้าข่อยให้มันอันนี้ติดคุกแทนจบ สองหมื่น แล้วก็ยาเขาว่า
อืม
คือตำรวจเขาให้เขาให้ข่อยไม้ สามหมื่น โพข่อยบ่เอาเขาว่าแต่ สองหมื่น เขาว่า
อืมอืม
บัดนี้ต่อลงเหลือหมื่นนึงหมื่นห้าเพิ่นก็มาจ่ายข่อยในโรงพักพี่หมื่นห้านะ
จ่ายจริงเลยบ่
จ่ายจริงแล้วก็จับจริงก็ถ่าย
อ๋อ
YouTube แบบนี้อีหลี
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อ่า
แต่เพิ่นให้จับมือขอขออนุญาตขออยากให้ขออนุญาตอย่าว่าขอบ่ดีก็ว่าโลด ขออยากให้แล้วใช่ขอจับมือเขาบ่จับดอกขอจับแต่เงินแล้วก็ยาเขาจะเอาเมื่อเมื่อเขาก็ ค่ารถมามาเขาก็มาใส่หนี้เขาดีแต่เงินอะไรมาใส่หนี้เขา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มาหอดเขาก็เอาน้ำข่อยพันเดียวเขาบ่ได้เอาดอกซ้ำข่อยต้นชาติ
อ่าอ่า
แล้วข่อยก็มาอัน ซื้องัวอันเด้งัวเขากิน
สรุปแล้วได้เงินจริงเนาะพี่น้องหมื่นห้าเนาะหลังจากนั้นแหละก็แหละก็
โดย
ก่อนจะได้บัตรประชาชนนี่อ้าวเข้าเรื่องตัวนี้เลย
ก่อนสิได้บัตรประชาชน
อ่าหลังจากตัวนี้จบไป
การ ก็เฮ็ดบัตรแล้วก็กดเข้าคอมแล้วโอ้ยเฮ็ดบัตรเขาว่าเฮ็ดหลายปานใดเนาะหาเฮ็ดบัตรเขาก็ตกใจอีกอย่ามันหลายเนาะอย่ามัวเขาบ่เคยคิดเคยพันบ่เคยเฮ็ดบัตรเนาะบ่เคยมีบัตรไทยบัตรลาวนำหมู่ แล้วก็มีอยู่แต่บัตรลาวแต่บ่เคยมีอันบัตรของของเขาอะนะ
<laughs>
เรากดแล้วว่าสี่สิบบาทเอ้าคือสิถือแต่ตัวเองก็ว่ามันก็พอหายอยู่ได้ฉันตัวเอง
อ้าว อืม
แล้วก็เงินก็เอาให้ก็เจ้ากินน้ำกินน้ำก็เจ้าก็บ่เอาคนตำรวจก็เจ้าใจดีอีหลีเขาก็ยอมรับเขาก็อยากขอขอบพระคุณก็เจ้าเนาะอันตำรวจนั่นแหละตำรวจอยู่ในมุกดาหารในโรงพักค่ะกับในบ่อนป้อมแล้วก็เจ้าใจดีได้ข่อยบ่ได้มีเงินแล้วพาเขาไปรถขี่รถก็เจ้าฟรีนะ ค่ะบ่อนอื่นค่ะก็สิได้เสียเงินสมมุติว่าบ้านเฮานี่
อืม ก็คืออันหลังจากนั้นแหละตำรวจคนนั้นบ่ที่พาไปเฮ็ดบัตรประชาชนลูกเจ้า
บ่
หรือว่า
เขาอันไปเฮ็ดอยู่อันอันนั้นอำเภออันสังคม
อ่า
เราแนะนำไปซื่อๆเนาะ
แล้วบอกว่าสี่สิบบาทซื่อๆก็สี่สิบบาทอีหลีอันนี้เงินค่ะ
แต่แต่ว่าผู้ใดพาจะไปแล้วหรือว่า
อันพ่อเพิ่นได้พ่อมันออก YouTube จังซี่พ่อเพิ่นก็ได้ยินของตำรวจโทรแล้วตำรวจกดโทรค่าหันเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
โทรค่าหันแล้วว่าอัน
ภายในมื้อนั้นเราบ่เฮ็ดบัตรประชาชนนะ
เมื่อนั้นโลดแหละเมื่อนั้นโลดแล้วกันแล้วก็เอากะเมื่อพ่อเพิ่นมีรถ ก็มารับปุ๊บก็เฮ็ดแล้วเขาก็มาเลยมื้อเช้าเขาก็มามาบ้านข่อยพี่
แล้วก็น้องหญิงก็มานำกันเลย
ลูก มานํกันมาก็มาออกลูกอยู่พี่มาออกลูกอยู่มาน้องบัวทองนี้
อ๋อ
กะกะค่าหมอก็ สองพันรวมทั้งรถทั้งหยัง
หมายถึงว่าเจ้า เดี๋ยวก็ถามก่อนหมายถึงว่าตอนนั้น
เลย
อ่าเจ้ากับสามีเจ้าอยู่ฝั่งไทยน่ะเลิกกันตั้งแต่น้องหญิงน่ะอายุปีกว่า
อัน เลิกกันตั้งแต่อันขอท้องเจ็ดเดือน
อ๋อยังบ่ได้ออกมาซ้ำ
แต่ โดยแล้วบัดนี้หัน
ๆตอนก็เราไปแจ้งเกิดให้เนาะ
โดยคอยออกอยู่ ราชวิถี
อ่าๆและ
ละโรงพยาบาลราชวิถี
อ่า และช่วงนั้นได้ช่วงที่น้องยินน้องยิงทองนี่คือทั้งพ่อเนี่ยบ่ได้คุยกันเลยในระยะสิบกว่าปี
บ่ได้บ่ได้คุย
โอ้แสดงว่าความบังเอิญที่แต่เพิ่นบ่เปลี่ยนเบอร์เนาะ
บ่มันเบอร์เบอร์โทรตัวนี้มันเปลี่ยนบ่ได้มันอยู่ในอันใบเกิดอะ
อืม
ในเบอร์ในใบเกิดน่ะติดต่อได้ตลอด บ่ได้เปลี่ยน
บ่ บางทีช่วงนั้นเขาใช้เด้อ่าเขาเปลี่ยนอาจจะได้แต่แต่แต่ช่วงนี้ที่เขาเจ้าจะบ่เปลี่ยน
เออ บ่ได้เปลี่ยน
ก็พี่โทรติดเลย
ติดเลยตำรวจเป็นคนโทร
บังเอิญเนาะ
สิบปีแล้วบ่น้อย
ตำรวจเป็นตำรวจ
อ๋อ
เข้าใจบ่เพิ่นเล่า
เป็นคนโทร
เข้าใจอยู่
<laughs> เออๆนั่นแหละ
อ๋อโต
ก็พอดีแบบโทรติดพ่อประการรีบมาแล้วเนาะ
ตำรวจเป็นคนโทรให้เขาเขาบ่ได้มีเบอร์บ่มีโทรศัพท์
อ่า
บ่มีเงินแล้วเพิ่นก็
แล้วก็พ่อมาเซ็นรับรองเอาว่าลูกข่อยเนาะ
มีแต่เพิ่นเพิ่นจัดการให้เบิดตำรวจแล้วก็บ่ได้เอาเงินพอกีบพอบาทนำดอก
อืม
ตอนได้ลูกตอนได้น้องหญิงกับพ่อบ่ได้มารับบ่ บ่ได้รับเป็นบุตรเลย
หับแล้วออกไปโรงออกโรงพยาบาลแม่นบ่เอื้อยปู
บ่ ใช่ ออกเจ้าหญิงนี้
แม่น
แม่น
เขาออกละวิถีโรงพยาบาลละวิถี
อ่าแล้วพ่อน่ะมาหับเอา
พอแล้วมาบ่ได้มาหับเอาลูกแล้วมาหับเอาใบอันนั้นไปเซ็น
แม่นแล้วเอาไปเข้าทะเบียนบ้านนั่นแหละก็ได้ใบแจ้งเกิด
ค่าทะเบียนบ้าน เออแล้วว่ามาใบหันเสียไปเขาให้คันว่าอยากได้ลูกเป็นคนไทย
อ่า
โอ้
เออ แต่แล้วเออตอนนั้นป้ากันแล้วแล้วได้เมียแล้ว
อ่าๆมีใบแจ้งเกิด อืม
แล้วก็มาเอาเขาก็เอาให้เอาให้โลดแล้วของข่อยสิถือเป็นหยัง
ความโชคร้าย
แล้วให้แล้วก็ โดย
ตามมาด้วยความสุขดี
นี่
แม่น
พอเราเอาให้แล้วแล้วก็ถ่ายเอกสาร
เออๆๆ
เอกสารให้ข่อยใบหนึ่ง
อืม
ข่อยก็ลืมว่าข่อยยัดไว้ใช้
อืม
ใบหนึ่งแล้วใบหนึ่ง คนละใบ
โอเคนะพี่น้องเนาะซึ่งความโชคร้ายก็ตามมาด้วยความโชคดีเนาะก็
โดย
แม่น
คือเรื่องราวของลูกเพิ่นที่ได้บัตรประชาชนไทยกับประมาณนี้เนาะพี่น้องทุกคนก็น่าจะเข้าใจเนาะน่าจะเข้าใจนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่า
โดย
เอาละเอ้ยปู บัดนี้ทั้งบ่าวพรบ่าวจรบ่าวน้อยสิขอตัวลำลาแล้วเด้อ
โดย
เดี๋ยวเอาไว้โอกงโอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละมาพังประวัติอันเรื่องที่ลูกเจ้าเฮ็ดได้จังได้บัตรประชาชนไทยอะนะหลายๆคนก็ยังบ่เข้าใจเนาะหลายๆคนก็เข้าใจแล้วเนาะ
โดย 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 โดย
อ่า มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อหน้าถ้าบ่พรมีโอกาสอาจจะ ได้มาเยี่ยมยามใหม่เด้อเอาละเอ้ยปูกลับก่อนสบายดีสบายดี
โดย สบายดีสบาย